ยังไม่ถึงคิวเลยยังไม่ถึงคิวเลย Ford Ranger เสียตินยังจอดอยู่นี่ครับยังไม่ถึงคิว เปลี่ยนยางเลย คิวที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย ทำไมนานจังนะ ผมเอามาจอดไว้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วครับ วันนี้ได้ข่าวว่าที่ หน้างานคาราบาวเละเทะเลยใช่ไหม เห็นบอกว่าฝนถล่มใหญ่เลยใช่ไหมครับตอนนี้ที่กรุงเทพก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับผม ยังไม่ได้ ถึงคิวเลยวันนี้โอ้ นี่ครับก็ยังอยู่ ที่บีควิกเหมือนเดิมครับ รถเยอะมากเลย ครับขนาดว่าจองคิวไว้แต่เช้าแล้ว นะครับจนผม อ่า เข้าไปทำธุระกลับมาก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นะครับ ตอนนี้ บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าแล้ว นะแต่ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายเนื่องจากว่าหน้างานก็ ไม่สามารถทำงานได้ รอดตัวไปผมอ่ะ ถือว่าได้พักผ่อนนะครับทีมงานรถดำรถแมคโครก็ได้พักผ่อนกัน นะครับผม อืม เออถามพี่เขา เนี่ยผมโทรมาหาพี่เขาคนที่ดูแลเรื่องยางเรื่องอะไรให้ ที่บ้านที่อู่นะครับ ก็จะเป็นคนนี้ สต็อกยาง ก็จะเป็นยางแมทซิส อันนี้นี่รอคิวใช่ไหมพี่
รอคิว รอคิวพี่รอคิว
เอ้ย นี่ นี่คันที่ได้คิวเปลี่ยนแล้วก็ ถ่วงล้อครับถ่วงยางถ่วงล้อ อยู่ที่บีควิก สิรินธรครับ เขาก็จะผัดกันไปทานข้าวนะครับ คนที่ยังไม่ได้ทานก็ ถึงเวลาก็ผัดกันไป สลับกันไปครับผม ตอนนี้ใครที่ เปลี่ยนยางนะครับมาเปลี่ยนยางมาซื้อแม็กซื้ออะไรเขาก็ จะมีราคาพิเศษนะครับมีส่วนลดอยู่ นี่ตามรายการที่เขาระบุไว้เลย นะ มีลูกค้ามาอีกแล้วครับ พรีลิอุส พรีลิอุส โตโยต้าพรีอุส ใกล้ๆกันก็จะมีของไทยพัสนะครับผม มา เมื่อกี้หลังจากไปที่ สำนักมานะครับ ก็แวะไปซื้อ อ่า ของ มานิดหน่อย นะครับเอา ก็ได้ รองเท้ามาคู่หนึ่งแล้วก็ ของไปใส่เจ้าอินดี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ร้านขายยางอยู่ <laughs> เอารถมาเปลี่ยนยางครับ รถมาเปลี่ยนยาง โอ้ เปิดกระจกผมไว้ตัวนี้ มารอกันต่อไปนะครับ พี่น้องครับไม่รู้ว่าจะถึงคิวตอนไหน หิวข้าวแล้ว มองหาร้านข้าวอยู่ครับตอนนี้ อ๋อ เขาไปกินข้าวตรงไหนกันวะเนี่ยผมหิวข้าวแล้ว พยายามจะมองหาร้านข้าวอยู่ครับตอนนี้ แถวนี้เราก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่ชินไม่ชำนาญด้วยพื้นที่แถวนี้เพราะว่า อ่า เราไม่รู้ว่าร้านข้าวเขาอยู่ตรงไหนมั่งเนาะ นี่ พี่เขาก็ไปทานข้าว เปลี่ยนโช้คครับคันนี้ก็ น่าจะนานแล้วตั้งแต่ผมมาถึงทีแรกก็เห็น ทำโช้คอยู่ โอ้ เปลี่ยนปีกนงปีกนกหมดเลย ตัวนี้น่าจะเป็นเชฟครับเชฟ ดูอะไร ลูกยางบูทยางแตกก็เปลี่ยนโช้คหมดสภาพโช้คตาย นี่แหละครับอาชีพช่าง ไม่ใช่งานสบายนะครับงานช่าง อาศัยว่าใจรัก ทำงานกัน ตอนนั้นเป็นตัวจับสปริงนะครับตัวกดสปริง เมื่อก่อนที่บ้านก็มี แต่ทุกวันนี้ก็ ไม่ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าไม่ได้ทำช่วงล่างแล้วครับทำแต่งานสี งานรื้อ นะครับ เพราะว่า อ่าไม่ได้เน้นทำเครื่องช่วงล่างแล้ว ของพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ทีนี้พอเราไม่ได้ใช้ก็ปล่อยนานๆก็เสียหมดครับที่บ้านที่อู่ นะครับแม้แต่กระทั่งกิ๊กครับกิ๊ก ถ้าเป็น ช่างอู่ช่างสีช่างเคาะเขาจะรู้ว่ากิ๊กคืออะไร กิ๊กก็คือตัวจับ แท่นจับดัดคัสซีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ค่อยมาติดตามความเคลื่อนไหว ในการเปลี่ยนยางเจ้า Ford ทีมงานโทรหนึ่งแล้วกัน Ford เสียตินครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆเลยครับ ตอนนี้ก็รอคิวอยู่ครับ ยังไม่ถึงคิวเลยโอ้ย ผ่านไปแล้ว เกือบสี่ชั่วโมง ยังไม่ถึงคิวเลย โอ้ย นี่ครับ ยังอยู่นี่เลย เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เออเออ เออ